สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดตัวเลขเนาะเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าก็จะมีนะคะชุดตัวเลขนะคะ เด็ดเลยนะคะมาฝากเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาเลขเด็ดอยู่ก็อย่าลืมนะคะนำตัวเลขที่เข้ามาชมในคลิปของจ๋าแล้วนำไปลุ้นโชคกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ซึ่งนะคะตัวเลขนะคะในงวดนี้นะคะอ่า ทุกๆตัวเลขนะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ มาชมชุดแรกนะคะจะเป็นเลขนะคะชุด เลขฟันธงนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขชุดนี้นะคะอ่าเป็นเลขชุดฟันธงนะคะให้ชุดไหนมาบ้างเนาะเอาไว้นะคะลุ้นโชคกันเนาะเพื่อมีโชคร่วมกันนะคะซึ่งเลขฟันธงนี้นะคะจะเป็นเลข รางวัลที่หนึ่งนะคะ ประจำนะคะงวดวันที่ สิบหกนะคะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูชุดแรกนะคะจะเป็นชุดบนเนาะ อ่าเลขชุดแรกนะคะชุดบนเนาะให้มานะคะอันนี้จะเป็นชุดของอ่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ บนนะคะให้มาชุดหกตัวเลยนะคะ ชุดหก แปดห้านะคะ แปดหกสี่นะคะอันนี้ชุดบนนะคะ ชุดสองตัวบนนะคะ ชุดนี้นะคะ ล่างนะคะ ล่างชุดนี้นะคะห้าเก้าเนาะดังนั้นนะคะเลขชุดบนนะคะก็จะมีเนาะชุดสามตัวนะคะแปดหกสี่นะคะชุดสองตัว หกสี่ ล่างนะคะล่างห้าเก้านะคะชุดนี้เนาะเพื่อนๆก็ ไปลุ้นโชคกันนะคะนำตัวเลขไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะชุดต่อมากันต่อเลยนะคะว่าว่าวันนี้นะคะจะนำชุดไหนเนาะเอามาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะแล้วก็ทำไมนะคะจ๋าถึงนำเลขชุดนี้เอามาฝากเพื่อนๆเนาะก็หากเป็นแนวทางเดียวกันนะคะจ๋าก็จะนำนะคะเอามาฝากเพื่อนๆเนาะเอาไว้เปรียบเทียบกันลุ้นโชคกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูชุดต่อมากันเนาะ สำหรับนะคะก็เลขชุดนี้เนาะ อ่าจะเป็นเลขชุด เม็ดเดียวนะคะเน้นๆเนาะ เม็ดเดียวเน้นๆนะคะวันนี้นะคะให้ตัวไหนมาบ้างเนาะมาดูกันนะคะ ให้เด่นมานะคะ แปดสี่หกนะคะแปดสี่หกเนาะ อ่ามาดูนะคะชุด สามตัวนะคะทั้งหมดเนาะ ตัวเด่นนะคะแปดสี่หกนะคะ สี่หกแปด สี่แปดหก หกแปดสี่ หกสี่แปด และ แปดหกสี่นะคะสำหรับเลขทั้งหมดนี้นะคะห้าชุดนี้จะเป็น ชุดคู่โต๊ดกันของเลขเด่นนะคะอ่ามาตัดเล่นกันนะคะ มาดูชุดตัดเล่นนะคะ อ่ามาดูกันเลยชุดตัดเล่นนะคะก็จะมี สี่หกนะคะ หกสี่ สี่แปด แปดสี่ หกแปด แปดหกอันนี้นะคะอ่าจะเป็นชุดตัดเล่นนะคะซึ่งตัดมาจากเลขชุดเด่นนะคะแปดสี่หกเนาะอ่าแล้ว ชุดตัดเล่นนะคะก็จะเป็นสี่หกนะคะหกสี่สี่แปดนะคะตัวนี้เลยนะคะแปดสี่หกแปดนะคะย้อนกลับมาเลยนะคะหกแปดนะหกแปดแปดหกนะคะอ่าอันนี้จะเป็นชุดเลขชุดเม็ดเดี่ยวนะคะเลขชุดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะมีนาคมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการต่อเลยนะคะ มาดูกันนะคะ ซึ่งนะคะชุดต่อมานี้นะคะจะเป็นเลขชุดนะคะของ อ่าปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ ปิงปองน้องเพชรกล้าเนาะซึ่งหลายท่านนะคะรอคอยอยู่นะคะอ่าว่างวดนี้นะคะน้องจะจับปิงปองได้ลูกไหนนะคะ เป็นนะคะเลขเด็ดเนาะ ปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ ซึ่งนะคะเป็นเลขหมุนปิงปองนะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่สิบหกนะคะอ่ามาดูกันนะคะ เลขชุดหมุนนะคะ หมุนนะคะงวดวันที่สิบหกนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ซึ่งนะคะหมุนครั้งนี้นะคะ เลขที่ได้นะคะ สี่หกเนาะ ซึ่งเลขที่หมุนออกมานะคะก็ไปตรงนะคะ ตรงกับเลขลูกสาวนะคะ อ่าบอกนะคะ อ่า ปิงปองนะคะ บวกเลขปิงปองนะคะ หลายท่านเลยนะคะที่เป็นแฟนคลับ ปิงปองน้องเพชรกล้าอยู่นะคะวันนี้นะคะก็จัดมาให้แล้วนะคะ วันนี้เนาะก็จัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเลขปิงปองและเลขลูกสาวนะคะบอกนะคะอ่าตัวเลขที่ลูกสาวบอกนะคะนั่นก็คือ ชุดเดียวกันกับเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะคะ เรานะคะจะมาปิดท้ายกันเนาะอ่าวันนี้นะคะเราจะมาปิดท้ายกันที่ ชุด เอาไปเสี่ยงดวงดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เลขนี้นะคะ ชุดนี้เอาไปเสี่ยงดวงดูนะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกนะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะ ลงให้นะคะ อันนี้ลงให้ก่อนนะคะ ลงให้วันพฤหัสนะคะที่ สิบสอง มีนาคม หกสาม นะคะ อ่า เราจะมาดูกันนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ก่อนเลยนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ก็จะมี เจ็ดสี่หก นะคะ สี่หกหกสี่ นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเน้นเนาะ ต่อมานะคะ เก้าห้าศูนย์นะคะ ชุดสองตัว ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ต่อมานะคะ ชุดสองตัวเนาะ ศูนย์หก นะคะ กับ หกศูนย์ และอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็คือ เก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์เก้า นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเลขชุดนะคะ เอาไปเสี่ยงดวงดูเนาะ เพื่อนๆก็ลองนะคะ ไปลุ้นโชคกันดูนะคะ เผื่อจะ มีโชคร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้มีชุดเลขเด็ดเลยนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านเนาะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์นะคะ จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ ขอให้ได้รางวัลทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ต้อนรับสงกรานต์นี้นะคะ ก็ ใครๆหลายท่านเลยเนาะก็อยากได้เงินเที่ยวสงกรานต์นะคะดังนั้นเนาะมาชมคลิปของจ๋าแล้วก็อย่าลืมนำไปลุ้นโชคกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ